เปิดวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกม Shard Squad ที่ผมเคยทำไปเป็น demo ฮะซึ่งหลายๆคนก็ชอบกันมากๆเลย อันนี้คือตัวเต็มนะครับมีทั้งหมด แปด ด่านฮะมีดาวให้มี สาม ดาวครับก็น่าจะเป็นระดับความยาก ส่วนตัวละครที่เลือกเล่นนั้นนะฮะก็ต้องไปปลดเพิ่มนะครับเบื้องต้นจะมีแค่ ห้า ตัวเท่านั้นเองอ่าพี่หลามของเราไม่มาฮะมันจะมีเงื่อนไขการปลดอยู่นะครับก็เนี่ยฮะทำ poison ให้ครบ ห้าหมื่น damage แต่ละตัวก็จะมีเงื่อนไขไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องค่อยๆปลดกันไปนะเบื้องต้นก็จะมีแค่ห้าตัวแรก ก็เดี๋ยววันนี้ฮะเรามาเล่นตัวเอกตัวหลักกันดีกว่าครับเป็นตัวหน้าปกฮะตัวแรกเลยคิดว่ามันน่าจะเล่นง่ายอ่ะเนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครแรกครับมันควรจะเป็นตัวหลักที่เอาไปปลดเพื่อนใหม่มาเพื่อทำ combo ครับซึ่งก็แปลว่าในตอนนี้เนี่ยเราจะทำผสานเราจะทำ trait อะไรเข้าคู่กันแทบจะไม่ได้เลย ผมว่าตัวยังมีน้อยอยู่เลยครับก็เดี๋ยวเอาตัวแรกตัวหลักเนี่ยไปลุยก่อนอ่ะมาลองกันดูนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบระยะกลางเลยกันก็คือไม่ไกลมากไม่ไกลมากฮะวิธีการเล่นก็ใช้เมาส์นะครับควบคุมทิศทางเฉยๆแล้วก็สามารถกด Shift นะครับเพื่อให้มันเล็งอัตโนมัตินะครับโดยที่ว่าไม่จำเป็นต้องตามทิศทางเมาส์ของเราก็จะทำให้เล่นง่ายมากขึ้น เหมาะสำหรับตัวที่ไม่ตีไกลนะฮะถ้าตีไกลแบบเราอาจจะเล็งตั้งแต่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตัวตีใกล้ทำแบบนี้ก็สะดวกดีนะครับ ส่วนเม็ด อี เอ็กซ์ พี นี่ไม่ค่อยคุ้นเลยฮะเป็นสีแบบขาวๆออกลุงๆนิดๆนะก็เหมือนจะปรับเปลี่ยนไปจากตอน demo นะฮะก็ดูจะดีมากขึ้น อ่ะ level up ครับเสียงก็เหมือนจะเปลี่ยนไปเสียงไม่ค่อยคุ้นหูเลย เบื้องต้นเดี๋ยวเราไปกันที่ damage ก่อนดีกว่าฮะไอ้พวกลด cooldown หรือว่า Area Effect อะไรพวกนี้เนี่ยจะมีให้อัพเสริมที่หลังอยู่นะฮะผิดกับ damage ครับที่อัพได้แค่ตรงนี้ส่วนเดียวนะอ่ะเดี๋ยวผมขอดูนี่หน่อย trait นะครับเราแทบจะเปิดอะไรไม่ได้เลยเราจะเปิด Confidence ได้คือเพิ่ม damage double เข้าไปครับเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่ภาษาเดียว แปลว่ารอบแรกผมอาจจะไม่ชนะเพราะว่าไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะฮะใน run แรกตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องฟาร์มของเก็บนู่นเก็บนี่กันก่อนนะครับแล้วก็นี่คือ trait ทั้งหมดฮะโอ้โหเยอะอยู่เหมือนกันแต่เบื้องต้นเราจะต้องปลดตัวกันก่อนนะฮะอันนี้คือไม่มีอะไรในตัวเลยไม่มี artifact อะไรเลยนะครับมาแบบตัวล้นๆซึ่งก็อาจจะยากหน่อยนะในการผ่านอ่ะอันนี้ dash นะครับการใช้แต่ละทีจะมี cooldown อยู่นะครับแล้วก็ level up มาเนี่ยฮะ area effect up ตรงนี้ได้ แต่เดี๋ยวผมจะไป critical chance ก่อนนะครับให้มันมีโอกาสที่จะตีแล้วติด critical สักนิดหนึ่งจะได้แรงมากขึ้น ซึ่งถ้าติดเนี่ยตัวเลข damage ครับจะเป็นสีเหลืองนะฮะอันนี้คือไม่ติดทำ damage ยี่สิบเก้าเฉยๆแบบรัวๆเอาเมื่อกี้สี่สิบสามฮะมีโอกาสติดขึ้นมาหน่อยแล้วนะเร่ง damage มันนิดนึงครับก็เดี๋ยวน้องหอยมาน่าจะตีไม่เข้าอันนี้พวกปลาพวกหนอนเนี่ยมันก็ยังแบบบางๆอยู่ถ้าจำไม่ผิดน้องหอยมานี่คือโอ้โหตีหลายครั้งกว่าจะแตก Level up ถัดไปนี่ครับเดี๋ยวเน้น damage มาก่อนเลยกันผมว่าระยะการโจมตีมันไม่แย่เราเอา damage มาเร่งดีกว่าจาก ยี่สิบเก้า ก็จะเป็น สี่สิบสองนะครับต่อฮิตเผาทีเดียวหนอนไปเลยเคลียร์ง่ายมากขึ้นครับแต่ศัตรูจะเริ่มถึกมากขึ้นเรื่อยๆฮะในช่วงท้ายๆนะในช่วงแรกก็ประมาณนี้แหละไม่ได้ยากมากมาย ขอเก็บ เอ็กซ์ พี หน่อยเก็บเก็บเลเวล อ่ะบอสมาแล้วนี่ครับบอสแรกเนี่ยก็จะเป็นน้องเต่าทองฮะลินดาถ้าจำไม่ผิดเนี่ยใน run แรกเนี่ยผมจะไปตายแถวแถวหนูส่วนตรงนี้ level up เลยครับเพิ่ม crit chance มาสองเลยมาเมื่อกี้มันไม่ค่อยติดอันนี้ก็อาจจะช่วยให้ติดง่ายขึ้นฮะติด crit ทีก็หกสิบสามครับ เผา ว้าวสุดยอด แล้วบอสแรกครับเต่าทองฮะเดินค่อนข้างช้าครับไม่ค่อยมีอะไรนะทีนี้ก็เหมือนเป็นโหมด tutorial อ่ะเอามาสอนเล่นอู้เมื่อกี้ติด crit รัวๆเลย โอ้ติด crit รัวๆเรียบร้อยฮะ support Shard มาแล้วฮะตัวเพื่อนของเราเอามาเปิดผสานเพิ่มความสามารถกันได้เลยครับก็มี trait มากมายให้เลือกเล่น โอเคผมมีสนากี้ดีครับอันนี้ก็จะมาเปิด Confidence ได้นะให้มันมาเปิดต่อสักขั้นหนึ่งอะครับก็คล้ายๆเราเล่นพวก ที เอฟ ที ฮะพอเราเปิดขั้นตรงนี้แล้วเราก็เอาเพื่อนของเรามาเปิดต่อได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมักจะมีผลกันทั้งทีมนะครับทุกคนจะมีผลกันหมด ต่อไปเปิดอะไรได้บ้างฮะใคร combo กับสนักกี้ได้บ้าง เหมือนจะมีแค่เรา ก็แย่และไม่มี combo เล่นฮะ ตันหมดเลยทุกทางครับไม่มีเพื่อน <laughs> โอเคที่พอจะพอเห็นหน่อยก็ต้องไปหา Magical Girl เปิดอะฮะสองตัว ในหนึ่ง run มันจะได้ประมาณ ห้าถึงหก ตัวแล้วแล้วแต่ด่านนะครับด่านที่สองมันจะหกตัว demo ผมเล่นจบแค่ด่านสองอันนี้มีแปดด่านก็อาจจะมีเพื่อนมากกว่าหกก็ได้นะ และตอนนี้เรามีเพื่อนแล้วนะครับเพื่อนก็จะออกมาช่วยโจมตีฮะสนากี้ก็จะมายิงรัวๆฮะยิงกระจุยกระจายไปเล็กๆน้อยๆในแบบทรงกรวยแต่ปกติ damage ของเพื่อนมักจะไม่ค่อยแรงเลยครับถ้าเราไม่ได้อัพมันส่วนมากผมจะไปอัพเน้นทางตัวเองอ่ะคือถ้าตัวเราไม่ไหวเพื่อนเราก็ไม่ได้ช่วยอะไรฮะตรงนี้ level up ขึ้นมาครับ damage ขั้นสามแล้วนะครับยิงแรงมากขึ้นครับหกสิบต่อดอก critical ทีเก้าสิบนะ นี่น้องหอยมาแล้ว หอยทากหอยทากมันจะถึกหน่อยเนี่ยเผาหอยทากไปครับเหลือแค่ห้าสิบเองนะฮะโดนลด damage ไปตัวอื่นจะหกสิบยิงหอยทากเหลือแค่ห้าสิบและ critical เท่าที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ฮะเหมือนจะเหลือเจ็ดสิบสองจากเก้าสิบเลยครับก็จะเคลียร์ได้ยากมากขึ้นนะเริ่มเริ่มเข้าสู่ความตึงเครียดแล้วครับเริ่มเจาะไม่ค่อยเข้าแล้ว ผมโดนล้อมแล้วติดมุมเลยครับเคลียร์หน่อยแล้วโอเคฮะ มีทางออกมีทางออกเราสามารถ dash ออกได้นะแต่มันจะมีช่วงที่อมตะนิดเดียวเลยครับพอหลุดจาก dash ไปนิดนึงก็แบบโดนแล้วนะ อ้าวบอสมาครับออกมา บอสตัวนี้ก็จะเป็นหอยทากนะครับก็จะถึกๆหน่อยแต่ก็ไม่ได้รวดเร็วมากยังพอเดินไล่ได้ฮะเดินเล่นกับเขาได้อยู่แล้วบอสโดน damage หกสิบดีครับแต่หอยทากตัวสีฟ้าตัวลูกๆเนี่ยแค่ห้าสิบถึกน้อยกว่าเฉยเลย จบแล้วบอสจบแล้วเดินตามไม่ทันเรียบร้อยฮะ เพื่อนคนต่อไปดีครับก็จะมีไลแลกกับเคียร่าดีครับสองตัวนี้เข้าคู่กันแต่เดี๋ยวเอาเคียร่ามาก่อน ตัวนี้จะตีแบบกระจายกระจายเนี่ยฮะเชื่อมเชื่อมหน่อยไม่ได้ตีใกล้เหมือนไลแลกครับไลแลกนี่โหตีใกล้แบบเล่นยากอยู่ level up มานะฮะมีลด cooldown มีเพิ่ม defense เอาเป็นลด cooldown เลยกันนะครับ ของเพื่อนเนี่ย skill เพื่อนเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้เอาตัวเองให้รอดครับของเพื่อนจะเป็นของแถมของเสริมมาเฉยนอกจากว่าเราอาจจะมี artifact ช่วยนะอันนี้ยังไม่มีก็เลยยังไม่จำเป็นต้องอัพขึ้นมานะครับมาลด cooldown ดีกว่าได้ยิงเร็วมากขึ้นอ่ะอีเวนต์นะฮะ ก็จะคล้ายๆกับตอน demo เลยเล่นบาสนะโอ้ลูกบาสมีสามลูกอีกสองลูกเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นฮะด้านบนมีเส้นฟ้าๆประๆบางๆบอกอยู่ฮะอยู่ด้านบนนู่นครับโอ้ยศัตรูเต็มเลย ผมจะเล่นลูกบาสยังไงก่อน ผมดันไม่ได้ <laughs> และอีเวนต์ตรงนี้สำคัญนะฮะมันให้ของรางวัลดีอยู่ไป โอ้เรียบร้อย นะครับของรางวัลนะฮะก็ได้ เอช พี บ้างได้ Damage Area Effect บ้างหรือว่าเอาเป็น Prismatic Essence ก็ทำแบบอมตะแล้วก็เดินเก็บของได้สบายๆมันมีตัวดูดด้วยนะในตอน demo อะ เลเวลที่แปดไปกันต่อกับที่ Damage ฮะเดี๋ยว Area Effect กับลด cooldown ค่อยไปเติมกันทีหลัง และเนี่ยฮะได้ทั้ง damage ได้ทั้งเดินเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับก็จะสะดวกดีโอหมดแล้วนะฮะแต่ชุดนี้ก็เยอะครับ อี เอ็กซ์ พี ครับแล้วบอสออกมาอันนี้ level up level up ก็เดี๋ยวไปกันที่ heal กันนิดนึงนะฮะเราไม่มี heal เลยแล้วผมเสียเลือดโดนชนไปนิดนึงให้มัน heal over time มันหน่อยมันจะขึ้นทีละหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าอัพแค่ขั้นแรกดีกว่าไม่ขึ้นอะไรเลยส่วนบอสตรงนี้เป็นงูครับไม่มีพิษฮะเป็นงูแบบเดินไล่โชโอ เลือดเหลือร้อยเดียวละ <laughs> ศัตรูก็เริ่มเยอะแล้วนะฮะตอนนี้เราตีเจ็ดสิบสี่ครับจากก่อนหน้านี้มันหกสิบป่ะนี่เจ็ดสิบสี่ต่อดอกฮะแล้วมีนี่สตรอเบอรี่เรายังไม่กินยังไม่เก็บ ไว้รู้สึกไม่ไหวจริงค่อยไปเก็บฮะนี่ยังพอไหวอยู่แล้วก็เด้งเลือดมาเรื่อยๆนะครับห้าวิเด้งทีตามจำนวนที่เราอัพอะฮะอันนี้เราอัพมาหนึ่งก็เด้งทีละหนึ่งแล้วงูเหมือนจะไม่ใช่ปัญหาครับแต่ตอนนี้เนี่ยบอสเริ่มจะเดินเร็วแล้วผมอาจจะต้องหาอะไรที่ช่วยเร่งความเร็วในการเคลื่อนที่มันหน่อยหลังๆสำคัญฮะยิ่งด่านสองนี่โอ้โหสำคัญโคตร และบอสด่านนี้ครับเขาไม่ได้ให้เพื่อนนะฮะก็ให้เป็นเบอร์รี่มาเติม เอช พี อ่ายังไม่เติม ยังไม่เติมก็เริ่มแย่ละ น้องไก่มาแล้วไก่โอเคไก่ย่างเรียบร้อยกบก็มาครับกบก็จะเดินเร็วหน่อยนี่ฮะถ้าเรายังเดินช้าอยู่ครับเราจะหนียากแล้วผมเริ่มติดละ อุ้ยเคลียร์ไปได้โอเค level up มาครับไป damage กันต่อ แนวทางการอัพตัวนี้ไม่ค่อยยากเลยครับผมรู้สึกว่าผมอัพแต่ damage รัวๆนี้ก็ไหวอ่ะ ปกติต้องไปลงพวก area บ้างเพื่อเพิ่มระยะอันนี้ระยะพอได้อยู่แล้วมันยิงแบบ damage รัวๆด้วยฮะเคลียร์ง่ายครับแต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มจะเดินไม่ทัน monster แล้ว <laughs> ต้องหาความเร็วมาช่วยหนีแล้วครับไม่งั้นอยู่ยากฮะโอ้เข้ามุมอร่อยแล้วไป อยากจะไปเก็บ เอ็กซ์ พี แต่ไปเก็บไม่ได้ <laughs> ต้องเดินถอยไปเรื่อยๆแล้วไอ้โอ้ เป็นบอสมาครับบอสผีเสื้อครับเบอร์รี่กินไปเลยขึ้นมายี่สิบห้าครับ ถอยออกมา รอดโยรอดโยโอเค ไม่ติดมุมนะฮะ เดินถอยไปเรื่อยๆ เอ็กซ์ พี ตรงนี้ฮะมันจะค่อยๆหายไปนะครับถ้าไม่เก็บผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะถ้ามันปล่อยไว้นานเกินไปอ่ะมันจะค่อยๆจางหายไปหรือว่ามันมีจำกัดก็ไม่รู้แบบอยู่ในแบบได้แค่ร้อยอันสองร้อยอันอะไรก็ว่าไปฮะ ส่วนของฮิวครับมันจะอยู่กับเราจนจบเกมครับอาจจะยังไม่ต้องรีบเก็บก็ได้หรืออยากจะเก็บตอนนี้ก็โหศัตรูเพียบเลย level up มาเรามาฮิวเองแล้วกันครับ heal over time ขึ้นทีละสองต่อห้าวิ เอาตัวรอดกันหน่อยน้องไก่มาเพียบเลยฮะแล้วเพื่อนเราเริ่มยิงไม่เข้าแล้วเจาะไม่ได้เจาะไม่ไหวเนื่องจากว่าผมไม่ได้อัพมันด้วยแหละก็เลยยิงไม่แรงมากครับ ได้อยู่มั้งผีเสื้อใกล้ตายแล้วครับบอสอีกนิดนึง นิดนึงนิดนึง อันนี้แหละป๊าบโอ้โหไม่ตายป๊าบ level up ซะก่อนมา damage ฮะวันนี้เดี๋ยวลองไป damage ล้วนดู เพื่อนครับเดี๋ยวเราเลือกเป็นไลแลกฮะอันนี้จะได้ Magical Girl ซึ่งจะลด cooldown นะครับมีผลด้วยกันทั้งทีมเราก็จะยิงเร็วมากขึ้นฮะ โอ้เริ่มตันละอันนี้อีเวนต์อ่าเก็บดอกไม้นะครับสิบสองดอก อีเวนต์นี้ค่อนข้างดีหน่อยอะคือโอ้ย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 จะตายจะตายดอกไม้มันมีเยอะนะครับอีเวนต์นี้มันผ่านได้ง่ายอะ เก็บทั้งหมดสิบสองดอกครับแล้วเวลาเก็บทีจะพุ่งทีเหมือนกับเร็วมากขึ้นเล็กน้อยแบบเสี้ยววิจริงๆฮะขึ้นมาเร็วนิดเดียวจริงนะเวลาเดิน อืม นะครับดอกไม้ก็จะอยู่กระจายกระจายหลายที่ครับทำให้อีเวนต์นี้ผ่านได้ง่ายมาก ขอตัวดูด เอ็กซ์ พี หน่อย ตัวดูด เอ็กซ์ พี ไม่มีมี Random Upgrade ครับมี Prismatic Essence ผมเอา Prismatic มาดีกว่า เราเริ่มติดมุมพอดีครับเอามาเก็บ เอ็ก พี แล้วก็เคลียร์ monster ด้วยต่อไปครับไปที่ Critical Chance ฮะเพิ่มเติม เร่งอัตราการ Critical กันหน่อย โอเคครับหลุดพ้นแล้วนะฮะไล่เก็บ เอ็ก พี แถวๆนี้ดู หมดแล้วครับ buff เอ็ก พี ก็จะมีเม็ดใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆฮะอันนี้ก็สีม่วงเม็ดใหญ่เลย ฮิวสักนิดหนึ่งยี่ห้าเดี๋ยวจะไม่ได้ฮิวจะตายซะก่อน <laughs> ส่วนเบอร์รี่ของบอสครับถ้าจำไม่ผิดเขาจะฮิวร้อยหนึ่งนะฮะเอาไว้ใช้ในช่วงแบบเลือดเหลือ สี่สิบ ห้าสิบ ก็จะคุ้มอยู่อันนี้ก็ไป damage เพิ่มเติมนะ damage รัวๆฮะวันนี้ยิ่งแรงอยู่ครับฮิตละร้อยเจ็ดครับแต่โดนทีก็หลายฮิตฮะละลายเผากันไป นู่นครับ อี เอ็ก พี สีม่วงเพียบเลยแต่ไปเก็บไม่ได้โอ้ข้างหลังเดินเริ่มมาโอ้โอ้ โอ้เจ็บหน่อยเจ็บหน่อย หลุดพ้นแล้วเคลียร์ข้างหน้าได้ไหม ออกขวาไปออกขวาก็มาครับลงล่างลงล่างลงล่างก็ไม่ดีเอ๊มาทุกทิศทางเลยเฮ้ย จะเข้าสู่มุมอร่อยแล้ว <laughs> เคลียร์หน่อยครับเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย มีหนอนตัวเดียวสองตัวฮะเดินลงล่างว่าออกขวานี่โล่งนะครับเรารอติดมุมไปฮะ monster ที่บินไม่ได้จะไม่เกิดขอบ map นะครับ แล้วก็ level up มามี cri ไม่มีเท้ามาเลยฮะความเร็วตอนมาก็ยังไม่อยากหยิบเอา cri มาก็ได้ฮะ cri ก็ได้โอกาสติด cri มาครับ cri ทีตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบห้าฮะถ้ายิงโดนไก่นะตัวอื่นไม่รู้เหมือนกันว่าโดนลดหรือเปล่าแต่ไก่นี่โดนเต็มๆร้อยเจ็ดสิบห้าครับแล้วโอ้โหมุมนี้ ที่เคยเจอที่เคยตายเลยกับบอสหนูครับต้องต้องออกมาก่อนฮะเข้ามากไม่ได้ เข้ามากไม่มีที่ถอยฮะบอสหนูมันเดินเร็วแล้วหูกบมาเพียบเลยโอ้โอ้แย่ละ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 เลาะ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 โอ้โดนหน่อยโดนหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ โอเค หนูมันจะปาของมาครับเป็นบูมแมลงซึ่งตัวหนูเนี่ยเราเล่นสู้กับมันยากอยู่มันเดินเร็วถ้าตีไกลอ่ะจะสู้ง่ายแต่นี้เราตีกลางครับยิงไปไม่ถึงนะและศัตรูมันเริ่มเยอะแล้วถ้าตีไกลก็จะช่วยให้เราอ่ะเล่นระยะได้ไง โอ้โอ้โอ้โอเคเคลียร์ฮะ ยิงแรงก็ช่วยได้เยอะอยู่มอนมาใกล้ๆนี่ก็คือเคลียร์ได้เร็วครับแล้วก็ level up ฮะ damage สุดวันนี้เดี๋ยวไป damage แบบสุดๆหนูหนูเดินติดอะไรไม่รู้อะเข้าไปถึงบอสเลยแล้วศัตรูมันเพียบฮะผมจะเข้าไปหาก็ยากน่าจะติดกับบอสหนูนี่สักพักใหญ่ๆเลยฮะหาจังหวะเข้าไม่ได้ ไฟเราแรงมากเลยฮะตอนนี้เผาแป๊บๆนี่ไก่หายเลยนะครับอันนี้ฮิวยัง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 เลือดมีร้อยสามสิบครับ ฮิวได้อีก level up มา โอ้โห speed หน่อยดีกว่า เอาไว้หนีเอาเก็บ เอ็กซ์ พี ครับ ก็จะเห็นความแตกต่างอยู่ฮะ อัพหนึ่งกับไม่อัพเลย <laughs> ผมรู้สึกว่ามันเดินเร็วมากขึ้นฮะ แบบเห็นได้ชัดเลยอะ อัพแค่หนึ่งก็ช่วยได้เยอะแล้วอะ แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือเข้าไม่ถึงตัวบอสครับ อยากจะพยายามเข้าไปยิงอยู่อะ แต่เข้าไปโดนล้อมแน่นอน แล้วบอสมันหยุดเรื่อยๆฮะ มันหยุดเพราะว่ามันปาบูมแมลงครับ มันก็เลยไม่เดิน ผมก็ว่ามันหยุดทำไม damage จุดที่เก้าฮะ มีทั้งหมด สิบ จุดนะครับ สิบ เลเวล ไปให้สุดฮะวันนี้ damage ล้วนๆ อ่ะ อันนี้ heal เราโอเคละ ผมมาเพิ่ม defense กันหน่อย เวลาโดนโจมตีเนี่ยจะได้โดนไม่แรงเลยครับ โดนเบาลง ขั้นหนึ่งอาจจะไม่ค่อยเห็นผลนะฮะ ต้องอัพไปสักสองสักสามถึงจะได้เห็นอะไรดีๆหน่อย แล้วเริ่มจะเข้ามุมอร่อยแล้วไม่เอาไม่เอา เก็บ เอ็กซ์ พี เล็กๆน้อยๆฮะ ขอเก็บหน่อยดิ เอ็กซ์ พี หนู หนู หนูจะไม่รอดแล้วหนู หลุดมาได้ฮะ โดนตีไปเล็กน้อย ก็ไปฮะ damage สุดของเรา ครั้งแรกที่เล่น damage สุดเลยนะครับ ก็ยิงทีร้อยหกสิบฮะ critical ทีสองร้อยสี่สิบครับ แรงโคตร ถ้า crit ทุกดอกนี่คือหลักพันนะฮะ หนึ่งตัวโดนเป็นพัน level up ต่อไปครับ ลด cooldown ก็ดี รองเท้าก็ดี รองเท้าเลยกัน อรรถประโยชน์เยอะดีฮะ เดินหนีได้ครับ ไล่เก็บของได้ด้วย หลังๆนี่บอสจะวิ่งเร็วมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ เราจะต้องหนีให้ทัน ไม่งั้นก็คือแบบติดมุมอร่อยตายจบเกมฮะ <laughs> แล้วตอนนี้เคลียร์ monster ได้ค่อนข้างง่ายเลยครับ ผมรู้สึกว่าอัพ damage สุดเป็นอะไรที่ชีวิตเปลี่ยนมากๆ ตัวนี้มันเล่นไม่ยากด้วยแหละฮะ สมแล้วที่เป็นตัวเอกครับ อัพแค่ damage พอฮะ ระยะก็พอใช้ได้ cooldown ก็มีจากเพื่อนอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาเร่งในเรื่องของระยะดู ดูซิว่าจะมีผลมากแค่ไหน รู้สึกเหมือนจะยิงไปไกลขึ้นหรือเปล่านะ ไม่รู้คิดเองหรือเปล่า และนี่อีเวนต์ใหม่เลยครับ มี shard ครับ เหมือนนะครับจะเป็นเพื่อนของเราเศษชิ้นส่วนเพื่อนของเราครับกำลังตกอยู่ในอันตราย เราจะต้องช่วยเหลืออย่างไรก่อน อยู่ในวงนะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในวงครับ เออ ไอ้ขาวๆเนี่ยกระจายวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆฮะ จนเต็ม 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 เต็มไหมโอ้โอ้ยังยังไม่เต็มนะครับ เอาให้เต็มขอบนอกเลย ปั้ม โอเค อุ้ย ตัวใหม่ครับ อันนี้ไม่เคยเห็นเลย ดอเรียน เป็นเอ่อ เต่า เต่าคริสตัลเลยครับ ถ้าเรามาเปิดเนี่ยเราจะได้ trait ของคริสตัลด้วยนะครับ ก็เวลาฆ่าศัตรูมีโอกาสที่จะทำพายุหมุนคริสตัลนะครับ ดีเลยถือว่าสวยมาก โอ้โหและ skill เพื่อนเราค่อนข้างเจ๋งดี damage รอบตัวฮะ level up รอบนี้ครับเดี๋ยวเรามากันที่ defense แล้วกันเนี่ยเลือดตอนนี้เต็มผม defense จะได้ลดความเสียหายเวลาโดนทีก็จะลดน้อยลงนะครับซึ่งยังไงก็ต้องโดนบ้างแหละ <laughs> มันโอกาสน้อยมากอะที่จะแบบ no damage ครับศัตรูมาเยอะแบบนี้และตอนนี้เนี่ย เอ็ก พี เริ่ม drop สีทองฮะเกมใกล้จะจบด่านหนึ่งครับเผลอๆอาจจะจบด่านหนึ่งได้ใน run นี้เลยฮะยิงแรงเคลียร์ง่ายครับสู้ไหว ยิงไปนี่ครับโอ้โหช็อตเดียวเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะครับ level up ต่อไปครับไป cri ให้สุดเลยกันตรงนี้น่าจะมีผลกับเพื่อนของเราด้วยฮะเวลายิงก็มีโอกาสติด cri ด้วยอย่างโน้ตดนตรีรอบตัวครับมันทำ damage ห้าสิบเนี่ยฮะแต่บางดอกก็เห็นเจ็ดสิบห้าครับ ค่อนข้างมั่นใจว่ามีผลกับเพื่อนของเราฮะ โอ้โหตันแล้ววะ แต่เคลียร์ทันเคลียร์ทัน damage แรงครับยืนไหวแต่อยากไปเก็บ เอ็ก พี จังเลย โอ้ยกบมันพุ่งเข้ามา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มุมนี้ไม่ดีละมุมนี้ไม่ดีละเอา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 ละผมพุ่งไปแล้วครับผมพุ่งไปแล้วมัน cooldown อยู่โดนหลายดอกครับเจ็บหนักเหลือห้าสิบเลยฮะเกือบไม่รอดครับฝูงชนเยอะเหลือเกิน โอ้โหแต่เคลียร์สะใจจริงฮะ damage ได้เรื่องมากๆอ่ะผมว่าดอเรียนมาสามเลยกันฮะเขาเปิดมาให้สองแบบเริ่มต้นนะผมไปสามให้อ่ะมา โน้ตดนตรีรอบตัวครับก็จะแรงมากขึ้นฮะจากห้าสิบก็จะเป็นหกสิบเจ็ดนะครับ ถ้ารอบตัวแรงก็ดีเลยนะศัตรูจะเข้ามาไม่ได้ครับ อีเวนต์ฮะให้เรากำจัดตัวผึ้งดีครับที่จะเข้ามาโจมตีทั้งหมดก็สี่สิบตัวและพวกนี้มันบินเร็วด้วยฮะนี่ครับมาละ level up ครับไปสี่เลยปะ damage รอบตัวจะได้แรงมากขึ้นครับโอ้ยนี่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 โอ้ยได้ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่องโน้ตดนตรีใช้ได้ปะ เดี๋ยว up ให้สุดเลยฮะเอามากันตัวเองด้วยครับเอามาเคลียร์มอนด้วยฮะกับตอนนี้เราฆ่าผึ้งไปทั้งหมดสิบหกเดี๋ยวรีบๆฆ่าครับเดี๋ยวเวลาหมดฮะยี่สิบทับสี่สิบละผ่านมาครึ่งหนึ่งครับน่าจะทันแล้วก็ level up มาดอเลียนไปให้สุดครับห้าไปเลยโน้ตดนตรีโดนทีน่าจะหลักร้อย ไม่ฮะไม่ถึงครับเจ็ดสิบเจ็ดฮะต้อง cri ถึงจะขึ้นร้อยครับแล้วก็อีเวนต์ผ่านเรียบร้อยครับเอามาเป็น หนึ่งเลเวลฟรีแล้วกัน ได้ up ทันทีเลยครับไม่ต้องรอฮะแล้วก็เดินเก็บเม็ด เอ็ก พี เองแทนครับซึ่งเลเวลนี้เดี๋ยวเราไปกันที่ defense กันต่อนะครับก็มาลดความเสียหายที่ได้รับลงเลือดตอนนี้เจ็ดสิบห้าครับถือว่าการ heal พอใช้ได้อะ แล้วก็บอสออกมาครับเราไปที่ defense ให้สุดไหม หรือเร็วดีสำคัญหมดเลยฮะสามอันนี้ ตัดสินใจหยิบเท้ามาแล้วกันฮะจะได้เดินเก็บของเดินหนีได้ด้วยครับอันนี้บอสซึ่งมาก็จะพุ่งเข้ามาค่อนข้างเร็วฮะถ้าเดินช้าก็จะลำบากอยู่เราได้ skill รอบตัวครับมาช่วยโจมตีฮะตอดบอสไปได้เยอะพอสมควรแล้วบอสตัวนี้นี่ยิงไกลได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ skill รอบตัว โอ้โหร้อยห้าสิบสี่นะก่อนหน้านี้เห็นเจ็ดสิบกว่านี่ตีตัวอะไรไม่รู้อะหรือว่า damage ใครก็ไม่รู้แต่พอตีบอสมันร้อยห้าสิบสี่ครับเมื่อกี้เห็นชัดเลย อ่ะลองดูกันใหม่ นี่ฮะตีลูกหกสิบเจ็ดตีบอสหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ <laughs> ทำไมช่างแตกต่างเหมือนกับว่ามันลดเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงไม่รู้อ่ะคือบอสมันเลือดเยอะไงก็อาจจะแบบลดเลือดได้เยอะมากขึ้นหรือเปล่า ตีลูกแบบหกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดอ่ะหรือว่าเก่งกับตัวบินวะตัวบินก็โดนเจ็ดสิบเจ็ดนะตัวผึ้งบินอ่ะแต่ก็โดนไม่แรงเท่าบอสเลยครับ เลเวลต่อไปเราไปที่ area แล้วกันเพิ่มความกว้างแล้วมาลองดูกันว่าโน้ตดนตรีของเราเนี่ยจะกว้างมากขึ้นไหม แต่ไฟตอนนี้นี่ไปเกือบจะสุดจอนะครับมีผลพอสมควรฮะอัพมาแค่สองเองแล้วก็โน้ตดนตรีครับกว้างมากขึ้นนะฮะดูจะใหญ่มากขึ้น เรียบร้อยได้แอปเปิลฟ้ามาได้ทั้งเลือดได้ทั้ง level up นี่ครับก็ไปกันต่อกันที่ Area Effect ฮะขั้นสามเพิ่มความกว้างเข้าไปฮะ นี่โน้ตดนตรีโน้ตดนตรีใหญ่ขึ้นนะ รู้สึกจะใหญ่ขึ้นพอสมควรอ่ะโดนศัตรูง่ายขึ้นฮะโดนเยอะมากขึ้นครับแล้วพี่เป็ดมาแล้วพี่เป็ดอย่างถึกครับอันนี้ตัวแบบสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับบอส ถ้าจำไม่ผิดในตัวต่อไปจะเป็นตัวทากยักษ์ครับที่วิ่งได้เร็วปล่อยพิษได้นะฮะอ่ะ area ต่อ เอาให้สุดเลยมา พายุหมุนของคิสซันนี่ก็ดูเหมือนจะใหญ่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะแต่ skill เราใหญ่มากขึ้นชัดเจนครับมาแบบนี้คุมพื้นที่ได้เลยฮะมีโน้ตดนตรีช่วยโหแต่เจาะเจาะเจาะช้าอยู่เจาะช้าอยู่ เจาะช้าอยู่ มันมันมันเริ่มมันเริ่มไม่ไหวแล้วกัน เก็บ เอ็กซ์ พี ออกขวามาครับเจอเบอร์รี่ไม่เอายังไม่เก็บครับยังไม่ต้องการ level up มาครับ speed ก็ดี defense ก็ได้ defense แล้วกันนะครับเลือดยังเยอะอยู่กับบอสสุดท้ายละว่าความเร็วมันก็ไม่แย่ฮะนะตอนนี้ แล้วหนอนม่วงมาครับหนอนม่วงจะเป็นอะไรที่ถึกที่สุดแล้วถ้าเจาะได้สบายครับก็มีโอกาสผ่านสูงมากๆฮะอ่ะ area ไปที่สุดครับความกว้างความยาวของ skill ฮะจะยิงได้ไกลยิงได้ใหญ่มากขึ้นครับโน้ตดนตรีก็เบอร์เริ่มเลย ผมว่าไหวนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยว่าจะเล่นคุมพื้นที่ <laughs> หนอนมันไม่ตายหนอนมันถึกอ่ะมาที่ heal ฮะ heal ขั้นที่สาม เอช พี ตอนนี้มีหนึ่งร้อยสิบครับได้โย ถ้าออกซ้ายไปเก็บนี่น่าจะโดนล้อมอ่ะมีทางออกก็คือทางขวาฮะกับซ้ายบนซ้ายบนน่าจะหลบยากออกขวาดีกว่ามีเบอร์รี่อยู่ขวาฉุกเฉินอะไรก็เก็บได้แล้วค่อยๆไล่ลงมาครับโอ้ติด วนวนขึ้นวนขึ้นไม่ได้โอ้หนอนมาบล็อกทางอีก วางบ่อพิษด้วย <laughs> เพราะว่าซ้ายบนโดนปิดแล้วฮะต้องลงมาขวาล่างเท่านั้นฮะขวาล่างเท่านั้นหลบเบอร์รี่มาครับยังไม่อยากเก็บเลือดยังมีเยอะอยู่ฮะรอดอยู่รอดอยู่เราจะเห็นได้ว่าเพลงเปลี่ยนนะครับอันนี้จะเป็นบอสสุดท้ายแล้วในด่านแรกถ้าผ่านได้ดีสุดยอดเลยฮะคือเราไม่ได้พึ่ง artifact อะไรเลยกับตอน demo นี่มีไป artifact ยังเหนื่อยๆแต่ run นี้เหมือนจะเห็นแววครับอัพ damage มาสุดฮะมันค่อนข้างที่จะแรงมากๆครับกับมีเต่าครับที่ทำ damage รอบตัวฮะโอ้ โอ้โอ้โอ้ข้างบนโดนปิดครับต้องไปล่างอย่างเดียวฮะมีทางออกทางเดียวครับก่อนจะโดนล้อมฮะรีบออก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  มีเบอร์รี่ไม่เอาเลือดเต็มเรามีเบอร์รี่ให้เก็บสองจุดเลยนะครับแต่เก็บได้หรือเปล่าบางทีก็โดน monster block นะเก็บไม่ได้โหแล้วตามมาอย่างเร็วเลยอะ นี่ผมอัพเท้าไม่พอมั้งเนี่ยข้างหน้าก็โดนบล็อกแล้วพุ่งไปเคลียร์ไปครับออกขวาได้นิดนึงฮะรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่โอเคครับไม่มีจังหวะได้ตีบอสเลยลด cooldown ดีกว่า รอให้เพื่อนไปตอดๆครับ auto ตอดๆไปนะ แล้วยิงพื้นมาออกขวามาครับโอ้โหไม่น่ามาทางนี้เลยพลาดแล้วพลาดแล้วแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเดี๋ยวมาผิดทางโอ้โห ไปไปไปซ้ายบนซ้ายบนต้องยอมเหยียบพิษนะฮะ ยอมเหยียบพิษหน่อยไม่งั้นออกไม่ได้เหลือเจ็ดสิบเก้า เอช พี มีเบอร์รี่อยู่ซ้ายล่างเลยครับเติมได้เติมได้เติมได้กับบอสตอนนี้เลือดต่ำกว่าครึ่งแล้วฮะ level up มาเดี๋ยวเราไปฮิวครับเอาตัวรอดกันหน่อยถ้าขึ้นทันก็ไม่จำเป็นต้องเก็บเบอร์รี่ครับ บอสจะตายแล้วบอสจะตายแล้วอันนี้คือผมเล่น manual เลยฮะต้องการล็อกบอสจบให้เร็วที่สุดนะครับแล้วแต่สถานการณ์ฮะถ้าอยากจะจบเลยว่าต้องล็อกมันอะโอ้หกสิบแปดเลือดหกแปดข้างล่างก็โอ้โหต้องเก็บแล้วเบอร์รี่ปาบเข้ามาร้อยหนึ่งนะครับเหลืออีกลูกหนึ่ง กับบอสตอนนี้ เอช พี ไม่เยอะนะฮะ โอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เลาะไปได้อยู่ข้างบนมีนิดหน่อยครับกลับมา auto เลยฮะก็ต้องสลับการเล่นประมาณนี้ครับถ้าเอาตัวรอดนี่ก็ต้อง auto <laughs> ไม่มีเวลามานั่งโฟกัสครับ โอเคจังหวะนี้ได้จังหวะนี้ได้เคลียร์คีย์บอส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 ยิงปั๊บโอเค โอ้จบเกมได้ตั้งแต่ run แรกเลยครับจบด่านหนึ่งได้แต่ run แรกนะไม่ใช่จบเกมยังมีอีกแปดด่าน <laughs> ทำ damage ไว้หมดหนึ่งล้านนะครับส่วนโดเรียนนะฮะที่อัพมาก็เกือบเกือบสองแสนฮะเพื่อนคนอื่นๆก็ไม่ได้เยอะมากมายเกือบเกือบแสนเท่านั้นเองก็อาจจะต้องดูเป็น ดี พี เอส เป็นหลักอะฮะ ดี พี เอส เขา ห้าร้อยจุดสาม ของเรา แปดร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งว่าดอเรียนก็ไม่แย่นะฮะถ้าจะอัพเต็มแล้วเราได้มาบิ๊กซี่ฮะ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับจากการเคลียร์อ่าตัวใหม่ปลดมาครับพี่หลามมาแล้วดอเลียนครับที่ปลดมาเมื่อสักครู่นี้ฮะก็โผล่มาแล้วครับมาให้เราเนี่ยได้เลือกได้เปลี่ยนด่านที่สองก็ปลดครับโอ้โหด่านนี้ ลิงตึงจริง ส่วนอันนี้จะเป็นโน้ตจะเป็นเนื้อเรื่องต่างๆนะครับสามารถเข้าไปอ่านได้แล้วก็มี recipe ฮะเป็น เอ็น พี ซี ที่จะเพิ่ม passive ให้เราเลยครับอ่ะมาลองดูด่านกันหน่อยเมื่อกี้ครับเราเล่นไปสองดาวนะฮะที่ผ่านไปมันมีสามดาวด้วยซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์หลังจากที่เราเคลียร์ stage ทั้งหมดค่อยวนมากลับมาเล่นใหม่มันน่าจะยากขนาดนั้นแหละแต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะปลดตัวก่อนก็ไปเล่นหนึ่งดาวก็ได้ฮะจะง่ายกว่าอันนี้ก็ เราปลดเพิ่มขึ้นมาสองตัวเลยครับคลิปต่อไปอยากดูตัวไหนพิมพ์บอกกันไว้หน่อยนะเดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูกันนะถ้าถามผมผมอยากเล่นพี่หลามอ่ะคราวที่แล้วเราเอาพี่หลามเอาไม่รอดนะครับก็เดี๋ยวรอบนี้อาจจะไปลงในเลเวลสองฮะหรือว่าใครอยากดูตัวไหนลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นระบบ passive เลยครับเราเก็บ Mixi มาก็เอาแต้มเนี่ยมาซื้อฮะโดย Pumpkin Soup เนี่ยจะได้ในเรื่องของ เอช พี ครับสามารถอัพและก็รีได้อย่างอิสระเลยครับโยกไปเล่นโยกไปอัพได้ตามสถานการณ์ครับ เบื้องต้นผมก็จะอัพเลือดไปสองก่อนแล้วกันให้มันมี เอช พี เพิ่มขึ้นมาหน่อยแล้วก็มันมีเลือด regen จะใช้ สองพัน Mixi ค่อนข้างแพงมาที่ crit chance ครับสักหนึ่งแล้วก็ crit damage สักสองเลยครับก็จะมีบอกอยู่ว่า next level ได้มากี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าตอนนี้มีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ครับผมก็อัพไปขั้นสองเพื่อเอาเป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ critical damage ส่วน crit chance เนี่ยเราไปเพิ่มได้ในเกมนะครับ ยัดเลือดดีกว่าเจอลิงนี่สู้ยาก <laughs> สู้ยากจริงตอน demo นี่อย่างตึงนะฮะก็จะเหลือสองร้อยสุดท้ายเดี๋ยวไปลงกันที่ลด cooldown เลยกันครับได้มาลด หนึ่งจุดห้า ดูจะคุ้มสุดละที่เหลือมันเพิ่มน้อยอ่ะอ่ะประมาณนี้ครับอัพทิ้งไว้อันนี้จะเป็นสายแบบกลางๆยังไม่ได้เลือกธาตุเลยครับเดี๋ยวดูก่อนว่าคนดูอยากดูธาตุอะไรเผื่อถ้าไม่ไหวก็จะไปลงธาตุเนี่ย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ฮะอยากดูธาตุไหนตัวอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้หรือว่าใครอยากจะสนับสนุนผลงานนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ไปตามลิงก์ด้านล่างได้เลยวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาชมฮะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝันดีกันทุกท่านครับสวัสดีครับ